ครับผมในสัปดาห์นี้ก็จะขึ้นหน่วยการเรียนรู้ที่สองนะครับเรื่องความน่าเชื่อถือของข้อมูลนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยเราจะเห็นว่าข้อมูลต่างๆเนี่ยมันมาจากหลากหลายแหล่งนะครับโดยเฉพาะสังคมออนไลน์นะครับถ้าเกิดว่าผู้รับข้อมูลเนี่ยหลงเชื่อแล้วก็สนับสนุนข้อมูลเหล่านั้นเนี่ยนะครับโดยที่ไม่ผ่านการไตร่ตรองและประเมินความน่าเชื่อถือของข้อมูลเนี่ยอาจจะส่งผลกระทบต่อตนเองแล้วก็สังคมได้ซึ่งการสืบค้นเพื่อหาแหล่งข้อมูลนั้นเนี่ยนะครับในปัจจุบันเนี่ยนะฮะที่อยู่ในยุคดิจิทัลนะครับเพื่อที่เราจะนำไปใช้ประโยชน์นะครับสิ่งสำคัญสิ่งหนึ่งก็คือความน่าเชื่อถือของข้อมูล นะครับซึ่งปัจจัยนะครับสำคัญต่อคุณภาพของข้อมูลเนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องที่สำคัญหากเราเก็บรวบรวมข้อมูลได้อย่างที่ไม่มีความน่าเชื่อถือเนี่ย ก็ไม่สามารถนำข้อมูลเหล่านั้นเนี่ยไปใช้ประโยชน์ได้อย่างมีประสิทธิภาพโดยความน่าเชื่อถือของข้อมูลนั้นเนี่ยจำเป็นต้องเริ่มจากการสืบค้น นะฮะเพื่อหาแหล่งข้อมูลจากนั้นจึงดำเนินการประเมินความน่าเชื่อถือของข้อมูลตามลำดับซึ่งการสืบค้นแหล่งข้อมูลนั้นเนี่ยทำได้สองอย่างนะครับอย่างที่หนึ่งก็คือการสืบค้นด้วยมือนะฮะเป็นการสืบค้นจากเอกสารนะฮะหนังสือตำราหรือว่าจากสถานที่ต่างๆหรือหน่วยงานนะครับจากหน่วยงานที่จัดเตรียมข้อมูลไว้ให้เราเช่นห้องสมุด เอกสารแผนพับนะฮะ สองนะครับการสืบค้นข้อมูลด้วยระบบคอมพิวเตอร์การสืบค้นข้อมูลในระบบคอมพิวเตอร์นั้นเนี่ยนะฮะเป็นการสืบค้นข้อมูลผ่านทางเทคโนโลยีหรือว่าอุปกรณ์คอมพิวเตอร์หรือนะครับอุปกรณ์สมาร์ทโฟนต่างๆนะครับ เช่นอะไรบ้างครับเช่นการสืบค้นจากระบบฐานข้อมูล นะครับข้อมูลออนไลน์ นะครับหรือว่าข้อมูลในอินเทอร์เน็ตซึ่งการสืบค้นข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตนั้นเนี่ยนะฮะมีวิธีการ ดังนี้นะครับหนึ่งนะฮะกำหนดนะครับวัตถุประสงค์ของการสืบค้นผู้สืบค้นนั้นเนี่ยจะต้องนำข้อมูลหรือว่าสิ่งที่เราต้องการเนี่ยไปตั้งเป็นวัตถุประสงค์ให้ชัดเจนก่อนจากนั้นเราก็กำหนดขอบเขตหรือว่าแหล่งข้อมูลที่จะสืบค้นให้แคบลงเพื่อที่จะกำหนดประเภทของเครื่องมือในการสืบค้นหรือว่าโปรแกรมที่ใช้สำหรับการสืบค้นให้เหมาะสมอย่างที่สองครับดูประเภทของข้อมูลที่สามารถสืบค้นได้ซึ่งข้อมูลในอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันมีมากมายหลายประเภทนะครับเช่นข้อความภาพวาดภาพถ่ายเสียงนะครับการสืบค้นที่รวดเร็วและมีประสิทธิภาพเนี่ยก็คือการสืบค้นข้อมูลให้ตรงตามความต้องการสามครับเตรียมอุปกรณ์และก็ความรู้ที่จำเป็นในการสืบค้นจะต้องมีการเตรียมอุปกรณ์ดังต่อไปนี้ครับหนึ่งคอมพิวเตอร์หรืออุปกรณ์สมาร์ทโฟนต่างๆอุปกรณ์ที่สามารถเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตได้จากนั้นไม่พอครับเรายังต้องมีความรู้แล้วก็ทักษะพื้นฐานในการใช้คอมพิวเตอร์ในระดับหนึ่งด้วยเนื่องจากข้อมูลส่วนใหญ่เนี่ยเป็นภาษาอังกฤษเราก็อาจจะต้องมีวิธีการสืบค้นให้มันตรงให้มันมีความเป็นสากลด้วยสี่ครับเลือกบริการอินเทอร์เน็ตที่ต้องการนะครับเช่นอีเมลหรือว่าเว็บไซต์นะครับเป็นบริการที่ ช่วยในการสืบค้น ไม่ว่าจะเป็นพวก ดับเบิลยู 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 ต่างๆนะครับ ถามให้ตรงประเด็นนะครับ ว่าเราต้องการสืบค้นเนื้อหาใด ส่วนข้อห้าครับเลือกเครื่องมือหรือว่าโปรแกรมสำหรับการค้นหานะครับโปรแกรมที่เราใช้ในการค้นหาเนี่ยมันมีอยู่มากมายนะครับแล้วก็ให้บริการอยู่ตามเว็บไซต์ต่างๆ โดยเฉพาะสิ่งสำคัญเนี่ยเราต้องเลือกใช้ข้อมูลนั้นให้มันตรงกับประเภทที่เราต้องการสืบค้น นะครับ